สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel หมีตกกุ้งครับผม ในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาใช้ทุ่นยาวให้นานานะครับได้รับชมกันนั่นเองครับผม ก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับตัวเบ็ดนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับน่าจะเป็นทรงแกนนะครับอันนี้ไม่ชัวร์จริงๆนะครับผม และคันเบ็ดที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคันไมยราบนะครับระยะ หนึ่งจุดหกศูนย์ นั่นเองครับผมก็นี่ครับสีสันสดใสนะครับเราเริ่มตกกันที่ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ เรามาดูระยะตั้งทุ่นกันก่อนเลยนะครับผมจะสังเกตได้ว่านะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับคือระดับน้ำนะครับเส้นสีแดงอ่ะคือระยะตั้งทุ่นที่เราจะต้องตั้งในคลิปนี้นะครับคือเห็นไหมครับว่าเวลาผมปล่อยทุ่นนะครับนานาดูครับเห็นไหม ทุ่นมันจะมีลักษณะในการเอียงนะครับ ระดับน้ำเนี่ยคือระดับที่ตัวเบ็ดไม่แตะพื้นนะครับทุ่นน่ะมันจะแสดง action ประมาณที่ผมขีดสีน้ำเงินนะครับ ก็ให้ตั้งเผื่อมาหนึ่งนิ้วนั่นเองครับ และเหยื่อที่เราจะใช้นะครับจะเป็นปลาแซลมอนนะครับนี่ครับเราก็จะเกี่ยวในลักษณะนี้เลยนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับทุ่นยาวนะครับจะหมานหรือเปล่านะครับผม และในช็อตแรกนี้นะครับผมอยากให้นานาสังเกตนะครับอาการของทุ่นยาวนะครับเมื่อกี้เราเซตให้มันเอียงใช่ไหมครับนี่ครับเราต้องยกตูดทุ่นขึ้นนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ทุ่นมันเซตนะครับนี่ครับแต่ว่าอาการแบบนี้ครับถ้ามีอาการนอนราบไปแบบนี้ครับ กุ้งแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าจุดที่เรานะครับตั้งทุ่นนะครับ เราตั้งให้มันเอียงนะครับแล้วทุ่นมันแสดง action ที่ผิดปกติไปนะครับก็สันนิษฐานได้เลยนะครับน่าจะมีกุ้งอยู่นะครับผมและนี่ครับผมไม้แรกนะครับชิ้นแรกเลยนะครับโอ้โหกุ้งรับแขกนะครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และข้อดีข้อเสียของการตั้งทุ่นในสไตล์แบบนี้นะครับผมคือข้อดีนะครับอาการไวมากครับกุ้งกินดึงจมนะครับหรือว่ากุ้งยกนะครับทุ่นจะนอนราบไปนะครับแบบที่นานาเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแต่นะครับแต่นะครับอันนี้ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการตกในลักษณะแบบนี้นะครับเหมาะในพื้นที่ที่น้ำนิ่งๆนะครับออกไม่ค่อยแรงนะครับและพื้นที่ไม่ค่อยต่างระดับกันมากจนเกินไปนะครับคือพื้นบ่อครับมันจะไม่ค่อย slope มากนะครับเพราะถ้าเกิดพื้นบ่อมัน slope หนักๆหรือมากกว่านี้นะครับ มันจะทำให้ทุ่นน่ะยิ่งอาการช้าลงนะครับเพราะว่าสายมันหย่อนนะครับหรือเขาเรียกว่าสายมันตกท้องช้างครับคือมัน ไม่ค่อยเหมาะนะครับ ถ้าเกิดพื้นมันเอียงเยอะๆนะครับ แต่มันมีวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ให้เราสามารถตกในพื้นที่ที่มันต่างระดับได้นะ แต่ถ้าเยอะมากๆนี่ไม่แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้ตั้งทุ่นใหม่นะครับผม คือถ้านานาย้ายที่นะครับ ย้ายจุดนะครับ ก็ให้ไปวัดระดับน้ำณจุดใหม่ด้วยนะครับผม อันนี้สำคัญนะครับผม แล้วก็เรามาดูอาการกันนะครับว่าเนี่ยครับอาการของการที่เราตั้งทุ่นเอียงๆแบบเนี้ยมันได้ทั้งนี่ครับดึงเห็นไหมครับ ดึงก็ได้ครับ ยกก็ดีนะครับผมเห็นอาการได้ชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยนะครับ ดูนะครับ เมื่อกี้มีอาการแล้วนะครับ ดึงไปนิดนึงแบบนี้ แสดงว่ากุ้งอ่ะ มันเจอเหยื่อแล้ว แต่ยังไม่สนใจนะครับ ยังไม่กินนะครับ เราก็ปล่อยไปก่อนครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ทีเนี้ยมันเห็นเหยื่อแล้วมันยกขึ้นนะครับ แล้วมันดึงจมดึงยก ดึงจมดึงยกอย่างเงี้ย แนะนำให้ค่อยๆชั่งนะครับผม แต่อันนี้ผม อ่อนเอนะครับ อ่อนซ้อมนะครับ ไม่ค่อยได้ตกนะครับ ก็เลยทำให้พลาดได้ตัวไปนะครับ แล้วนะครับ วิธีการตกแบบนี้สำคัญคือว่าเราจะต้องยกตูดทุ่นขึ้นแบบนี้ครับ ให้ทุ่นมีอาการเอียงแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะถ้าทุ่นเอียงแบบนี้ปุ๊บ มันจะเห็นอาการได้ชัดเจนนะครับผม เพราะถ้าไม่เอียงหรือไม่ยกตูดทุ่นขึ้นแบบนี้นะครับ เหยื่อมันจะไม่ถึงพื้นนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็เนี่ยครับ พอมีอาการนะครับ ใจเย็นๆครับ รอนะครับ รอไปก่อนนะครับ ทุ่นเริ่มมีอาการเอียงแบบนี้ครับ กุ้งนะครับกำลังซอยและกำลังเล็มเล็มเล็มเหยื่อครับ รอให้ง่วงกว่านี้ครับ อันนี้ไม่ง่วงครับ อันนี้ดึงนะครับ ดึงจมแบบนี้ครับ คือกินแล้วก็เดินนะครับผม จังหวะที่ทุ่นนะครับ มันเอนลงมาเนี่ยครับ คือกุ้งอ่ะ มันยกเหยื่อขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็เล็ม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 นะครับ พอจังหวะเอนลงนั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าดึงจมค้างแบบเมื่อสักครู่เนี่ยครับ แสดงว่ากินและเข้าปากแล้วพาเดินแล้วครับ แต่ถ้าเกิด ทุ่นมันนอนราบไปเลยนะครับ แสดงว่ากินอยู่กับที่นะครับ แต่เข้าปากเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้นะครับ เราจะมาดูอาการทุ่นถอนนะครับผม ถ้าเกิดอาการแบบนี้ครับ หวดได้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือสำคัญมากนะครับ เวลาเราหย่อนเหยื่อไปแล้วนะครับ ยกสายขึ้นนะครับ เพราะถ้าไม่ยกเหยื่อไม่ถึงพื้นนะครับผม อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมต้องเน้นย้ำนิดนึงนะครับผมก็แล้วเรามาดูอาการกันนะครับ อาการของการตั้งทุ่นแบบนี้นะครับผม อ่า มันตั้งไม่ยากครับ ใช้หลักการหนึ่งนิ้วของผมนะครับ ที่ผมบอกนะครับ โยนทุ่นลงไปเห็นไหมครับ ว่าระดับน้ำทุ่นเนี่ยมันอยู่ที่คอทุ่นเห็นไหมครับ นี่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 ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว เดี๋ยวดูอาการดีๆนะครับ กุ้งเจอเหยื่อแล้วครับ ดึงจมนะครับ ถอนแบบนี้ครับ แล้วดูครับ ดึงจม นี่ครับ ถอนอย่างนี้หวดดีครับผม เรามาดูภาพช้ากันนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากนะครับ เห็นไหมครับว่าดึงปุ๊บแล้วถอนนอนราบแบบนี้ครับ สามารถหวดแบบนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องชั่งให้สายตรงสายตึงเลยครับผม ถ้านอนราบแบบนี้นะครับ แสดงว่าเข้าเต็มปากแน่นอนนะครับผม พอกุ้งมันกินถอนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าการตั้งทุ่นแบบนี้นะครับผมมีประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงการกระทำนะครับของกุ้งที่มันกำลังทำกับเหยื่อนะครับผมยิ่งถ้าเกิดเราตั้งทุ่นได้ดีนะครับผมอาการก็จะชัดเจนแบบนี้นั่นเองครับผมซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันสำคัญมากนะครับกับการเนี่ยครับที่เราจะต้องยกตูดทุ่นขึ้นนะครับเพราะถ้าไม่ยกอาการไม่เกิดนะครับอาการไม่ออกนะครับผมและอีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดพื้นมันต่างระดับมากเนี่ยครับ ควรจะตั้งทุ่นใหม่นะครับผม เพราะถ้าไม่งั้นนะครับทุ่นมันจะไม่ค่อยออกอาการนะครับผม และเดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้เหมือนกันนะครับ ในช็อตนี้นะครับผมผมจะให้นานาได้ชมกันเลยนะครับว่ากุ้งกินถอนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะชั่งนะครับ อันนี้จะไม่หวดนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูอาการกันไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ครับ เริ่มมีอาการครับ เห็นไหมครับ เริ่มด็อกแดกด็อกแดกเริ่มยกนะครับ เห็นไหมครับว่าทุ่นเริ่มเอียงครับ แต่ยังเอียงไม่สุดนะ ยังง่วงแต่ยังไม่หลับนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผม ถ้ามีอาการนอนราบแบบนี้นะครับ ทำการชั่งครับ ปุ๊บ ตึง เห็นไหมครับ หวดเลยครับผม เข้าเต็มปากแน่นอนครับ ถ้ากินอย่างนี้ครับ กินยกลอยแบบนี้ครับ รับประกันได้ครับว่าเข้าแน่นอนครับผม แต่นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งทุ่นนะครับ ไม่ดีนะครับ อาการมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเตือนนะครับ นานาที่เป็นมือใหม่นะครับผม พยายามนะครับ ตั้งทุ่นนะครับ หรือว่าตกในจุดที่เราตั้งทุ่นนะครับ เพราะถ้าไม่ฉะนั้นนะครับ มันจะไม่ค่อยมีอาการนั่นเองนะครับผม จริงๆมันไม่ได้เล่นยากหรอกครับ มันก็แค่ เหมือนหลักการเราตกปลาทั่วไปนะครับ เหมือนตกไม่ตายนะครับ พอดีผมบ้าตกชิงหลิวนะครับ ช่วงนี้ก็เลยเอามาตกกับกุ้งนั่นเองครับผม ก็คือเหมือนเซตไม่ตายนั่นเองครับ พอปลากินเหยื่อปุ๊บ สายมันหย่อนนะครับ ทุ่นก็นอนนะครับผม ทุ่นก็ถอนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็คล้ายๆกันนะครับผม แล้วมาดูช็อตนี้กันนะครับ คือเนี่ยครับ ช็อตนี้เห็นไหมครับว่ากินปุ๊บเริ่มลากครับ แต่ดูนะครับ อาการมันออกนิดเดียวเห็นไหม อาการมันออกเบามากนะครับ เพราะว่าผมนะครับ ย้ายตำแหน่งนั่นเองครับผม แต่ไม่ได้เซตทุ่นใหม่นะครับ หรือว่าไม่ได้ตั้งทุ่นใหม่นะครับ เห็นไหม แต่ถ้านอนราบแบบนี้ครับ อื้อหื เข้าแน่นอนครับผม จะสังเกตข้อแตกต่างได้เห็นไหมครับว่าในตอนแรกอะอาการทุ่นมันชัดกว่านี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือนอนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาการไม่ค่อยออก อาการจะออกเบาลงนะครับ นี่ครับ นี่คือข้อสำคัญนะครับผม คือถ้าเกิดนานาท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับ อยากจะลองเล่นสไตล์ทุ่นถอนนะครับ นี่เลยครับผม ทุ่นยาวเนี่ยครับ ตอบโจทย์แน่นอนครับผมกับการเล่นสไตล์ทุ่นถอนนะครับ เพราะว่าอาการมันชัดเจนนะครับ และสีทุ่นนะครับ เราก็มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับผม อันนี้ของผมนะ เดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม ก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดบ่อนะครับ พื้นหรือว่าน้ำนะครับ ออกสีดำๆมืดๆนะครับ นี่ครับ ทุ่นสีขาวครับ เห็นชัดเจนครับ ดูครับ ดูอาการครับ จึ๊ก ดึงครับ ดึง นี่เห็นไหม ดึงจึ๊ก เนี่ย แล้วก็พาเดินเข้าออกเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันค่อยๆนะครับ กินนะครับ ช้าๆนะครับ แต่จังหวะนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้รีบชั่งนะครับผม เพราะดูว่ามันน่าจะละเหยื่อนะครับ นี่ครับ สังเกตว่ามันไม่เอาต่อแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะพลาดตัวไปนะครับผม คือจริงๆนะครับ กุ้งวันนี้มันกินค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่รู้ว่าถูกใจแซลมอนหรือเปล่านะครับ ก็กินค่อนข้างเข้าปากทุกตัวนะครับ อาการเลยชัดเจนขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดนานะไปเจอกุ้งเคี้ยวๆมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำเป็นทุ่นที่แบบว่าเบาเบาๆทุ่นตัวเล็กๆนะครับ แบบว่าเราไม่ต้องถ่วงอะไรที่ตัวเบ็ดเลยนะครับ น่าจะเหมาะกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดอาการแบบนี้คือกุ้งกินปกติทั่วไปนะครับ ไม่ได้กินแบบยากมาก ไม่ได้เคี่ยวจัดนะครับ ก็สามารถเอามาตกได้นะครับ หรือถ้าเกิดไปเจอเคี้ยวๆนะครับ ก็เซตเบาๆให้นอนราบไปกับพื้น เหมือนตกทุ่นใบไม้ก็ได้เช่นกันนะครับผม นี่ครับดูอาการนะครับ อันนี้ผมไม่ชอบอาการกุ้งกินแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับ เห็นไหม กินแล้วก็ซอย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 ดูครับ จึ๊กจักจึ๊กจักอย่างเงี้ยครับ คืออาการมันไม่แน่ไม่นอนนะครับผม ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดเจออาการแบบนี้นะครับ หวดไปเลยครับ ห้าสิบห้าสิบ ครับ ถ้าหวดโดนโดนปลีโดนเก้าเข้ากล้ามเนี่ยครับ ก็ได้ตัวนะครับ แต่อาการอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ กินปุ๊บแล้วก็ละเหยื่อไปแล้วครับ อันนี้ผมเรียกว่าอาการกุ้งตกใจเหยื่อนะครับผม คือมันจับเหยื่อนะครับ แล้วก็ดึงจมดึงขึ้นดึงจมนะครับ แต่ไม่ยอมเอาเหยื่อเข้าปากนะครับ เดินไปเดินมานั่นเองครับ ก็เนี่ยครับ แนะนำว่าหวดไปได้เลยนะครับผม เห็นไหม แต่เนี่ยครับ พอเราเจอนะครับ ตรงนั้นนะครับ เราเจอกุ้งจุดไหนนะครับ เราพยายามนะครับ ย้ำจุดนั้นครับ อาจจะเป็นตัวเดิมก็ได้นะครับ แค่ในช็อตแรกนะครับ มันตกใจสายนะครับ คือมันเดินมาชนสายหรือสายลอยไปชนมันนะครับ มันก็จะตกใจเหยื่อนะครับผม แต่ถ้าเกิดจังหวะที่แบบว่าเหยื่อลอยเอื่อยๆช้าๆเข้าระยะสายตามันนะครับ มันจะหยิบเหยื่อกินนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมอาการครับ ดูครับ จมดุดุขนาดนี้ครับผม ดูครับ ค่อยๆดึงครับ ดึงอย่างนี้ครับ อึ๊บ ยกขึ้นนะครับผม คืออาการอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชัวร์นะครับ เพราะว่ามันกินสไตล์แปลกๆนะครับ คือผมตั้งให้มันถอนไงครับ แต่ว่ามันดึงจมแบบเนี้ย ผมจะสันนิษฐานว่ามันจะเดินชนนะครับ หรือว่ายังไม่ได้กินดีนะครับ คือถ้าเกิดนานะไม่มั่นใจนะครับ ยกแบบผมก็ได้ครับ ยกแบบยกเร็วๆนะครับ ไม่ต้องวัดก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเข้ากล้ามนะครับ โอกาสที่มันจะล็อกกล้ามอ่ะ มันค่อนข้างสูงกว่านะครับ เพราะถ้าเกิดมันเข้ากล้ามจริงๆนะครับ แล้วนานาวัดปึ้ง บางทีกล้ามหลุดครับ เหลือขึ้นมาแต่กล้ามนะครับผม ก็ถ้าเกิดไม่ชัวร์นะครับ ก็ล้าง ล้างให้ตึงแล้วก็ยกขึ้นอย่างผมได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันก็ดีดสู้นะครับ แล้วเดี๋ยว อ่า ตัวเบ็ดมันก็จะล็อกกล้ามของมันเองนั่นเองครับผม และมาดูช็อตนี้นะครับ ช็อตนี้นะครับ จะสังเกตว่าผมอ่ะหย่อนข้างๆตลิ่งนะครับ พื้นอ่ะมันจะตื้นกว่ากลางบ่อนะครับ เพราะบ่อที่นี่นะครับ ตรงกลางครับจะลึกกว่านั่นเองครับ เนี่ยนานาสังเกตครับ อาการอย่างเงี้ยคือกุ้งมันเจอแล้วนะครับ แต่เห็นไหมครับว่าทุ่นไม่ออกอาการเห็นไหม ทุ่นไม่มีอาการเลยนะครับ ทุ่นเงียบกริบเลยนะครับผม แต่กุ้งเจอแล้วนะครับ มีกุ้งอยู่ปลายสายแล้วนะครับผม กุ้งเนี่ยมันค่อยๆลากนะครับ ลากเนี่ยเห็นไหม พอผมขยับปุ๊บ นานาดูครับ เดินไวขึ้นเห็นไหม ดูดิครับ มีอาการทันทีนะครับผม พอผมโดนสายปุ๊บ เริ่มมีอาการนะครับ เนี่ยดึงเฉยเลยนะครับ เห็นไหม นี่คือข้อสำคัญนะครับที่ผมบอกไงครับว่าถ้าเกิดมัน slope มากๆทุ่นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม และวิธีแก้นะครับ ถ้าเกิดเรารู้ว่าตรงที่เราตกนะครับ ริมตลิ่งเนี่ยครับ มันตื้น เราให้เราให้ทุ่นนอนเลยครับ ไม่ต้องเราไม่ต้องยกตุดทุ่นครับ ระยะมันจะพอดีเลยครับผม เพราะว่าเนี่ยครับ พอเราเซตให้มันเอียงอย่างเงี้ยครับ ตรงกลางบ่อครับ มันจะเห็นอาการได้ชัดเจนแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหม อาการจะชัดเจนนะครับ แต่พอเรามาอยู่ใกล้ปุ๊บ น้ำตื้นลงปุ๊บ เราเซตให้มันนอน พอนอนปุ๊บ เหยื่อมันยกขึ้นจากพื้นนะครับผม ทำให้ระยะครับ มัน มันไม่ได้พอดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะใกล้เคียงกับพื้นนะครับ ระนาบพื้นนะครับ เราจะเล่นสไตล์ทุ่นใบไม้นั่นเองครับผม นี่ อันนี้คือวิธีแก้นะครับ อันนี้วิธีแก้ของผมนะครับ คือถ้าเล่นตื้นให้ทุ่นนอนราบ แต่ถ้าเล่นลึกนะครับ ให้ทุ่นตั้งเอียงๆนะครับ หรือเราจะสังเกตอาการทุ่นได้อีกแบบหนึ่งนะครับ คือว่าถ้าเกิดจุดไหนมันลึกกว่าที่เราตั้งทุ่นไว้นะครับ ทุ่นจะตั้งค่อนข้างตรงนะครับ มันจะไม่เอียงนะครับ เพราะถ้าเอียงเนี่ยคืออาการที่เราตั้งตอนแรกถูกไหมครับ อ่า เนี่ยครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะครับผม คือถ้ามันลึกอย่างเงี้ย โอกาสที่เหยื่อมันจะยกขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ารู้สึกว่าทุ่นเนี่ยเริ่มตั้งตรงแล้ว ให้ปรับระยะหรือตั้งทุ่นใหม่นั่นเองครับผมนี่คือวิธีแก้นะครับผมและดูอาการนี่ครับเห็นไหมครับว่า กุ้งอ่ะมันดึงแล้วอาการเนี่ยมันออกเนี่ยกึ่งๆนะครับเพราะว่าระยะออกเนี่ย มันเป็นระยะแบบว่า จะกลางก็ไม่กลางจะริมก็ไม่ริมนะครับระยะตรงกลางนะครับเนี่ยครับดูครับโอ้โหช่างเบาครับถ้าเบาอย่างนี้ครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปทำอะไรครับปล่อยให้มันกินต่อแบบนี้ครับดูครับค่อยๆครับนี่ครับโอ้โหช่างครับยังเบาอยู่นะครับเลี้ยงไปก่อนครับค่อยๆป้อนะครับป้อมันไปเรื่อยๆครับรอจังหวะมันเผลอหยิบเหยื่อเข้าปากครับแล้วเราก็จะหวดจังหวะนั้นครับ นี่ครับนานาลองดูนะครับพอมันดึงอย่างนี้ครับนี่ครับปุ๊บพอเริ่มหยุดกับที่ปุ๊บเราจะทำการชั่งนะครับปุ๊บนี่ครับตึงหวดดีครับผม เรียบร้อยครับผมขึ้นผิวน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่า ตกกุ้งนะครับใจเย็นๆครับรอให้มันกินสักแป๊บหนึ่งครับรอจังหวะนิดนึงครับผมได้ตัวแน่นอนนะครับผมนี่ครับ เข้าเต็มปากแน่นอนครับแบบนี้ โอ้โหดูครับวันนี้กุ้งไซส์ค่อนข้างสวยนะครับผมก็ ต้องขอขอบคุณนะครับบ่อ บี พี นะครับบ่อตกกุ้ง บี พี นครสวรรค์นะครับบ่อที่ใจดีมากนะครับผมมีอะไรอยากไปลองอะไรนะครับก็ไปลองที่บ่อนะครับนี่ครับบ่อตกกุ้ง บี พี นะครับใครผ่านไปผ่านมานครสวรรค์แวะได้นะครับผมและนี้ผมก็ยกนะครับชั่วโมงครึ่งนะครับตกแค่ชั่วโมงครึ่งพอนะครับวันนี้ก็นี่ครับผลงานไม่ขี้เหร่นะครับผมก็พอได้ตัวนะครับพอได้ย่างนะครับผมก็ยังไงนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ Channel หมีตกกุ้งด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบทุ่นนะครับก็สามารถสั่งซื้อมาได้ทางเพจหมีตกกุ้งได้เลยนะครับผม